พ่อครัวชั่วคราว
เฮาใส่แบบนี้เลยเด้อพี่น้อง กินพอบ่เมื่อย
อดๆ กิน
โดยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อ
โดยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
โดย
สบายดียามแลงพี่น้อง เห็นพ่อครัวมื้อนี้
พากันมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่เฮือนพี้แหละพี่น้องเด้ สิแกงเห็ด แต่ว่าให้เพิ่นแกงมื้อนี้บ่รู้สึกว่าแบบบ่รู้สึกหยังเลยในปาก ก็เลยว่าบ่แกงเนาะ สิมีน้ำยานางพี่น้อง ได้เห็นแต่ใบนี่ มีเห็ดอันหยังเกาะ เพิ่นเอิ้นเห็ดเฟืองบ่
เห็ดเฟืองน้อย
กับเห็ด
แล้วก็เห็ดกระแดงบ่
เห็ดบด
เห็ดบด
แม่น เห็ดบด สิแกงกินพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้กินข้าวแต่เช้านี่เนาะ สิซื่ออยู่ บ่ได้อยาก <laughs> กินบ่ได้ พอดีพาอ้ายเก่งเพิ่นมาเฮ็ดกิน แล้วเพิ่นก็เฮ็ดเองพี่น้อง บัดนี้เฮาบ่ฮู้ว่าสิซิมอิหยังแนวใด พอดีสิแบ่งให้แม่เฒ่าเพิ่นนำหน่อยหนึ่งพี่น้อง เพิ่นบ่ได้กินเผ็ดเนาะ แล้วก็ผิดหลายอย่างพี่น้อง
กินเผ็ดบ่ได้
เขาบอกข้าวเบือปลาแดกยังกินบ่ได้เลย คือ
เบือกินบ่ได้
หนูมื้อนั้นก็ของเพิ่นมักเด้ แต่ว่ากินแล้วก็เจ็บตนเจ็บโตเด้ เพิ่นบ่ให้กินของอันสัตว์ป่าอิหยังหั้นนะ ยากพี่น้อง ซื้อไข่มามื้อก่อนนะกะ แกงเห็ด
ไปสักก่อน สิใส่เครื่องปรุง
แม่น
ปลาแดกเราก็กินได้แล้วปะ
ใส่ก็ได้หน่อยหนึ่ง เกลือแป้งนัว ปลาแดกใส่ได้หน่อยหนึ่ง
อาหาร
แต่ปลาแดกก็เพิ่มใหม่แล้วพี่น้อง ผูกเต็มเลย เพราะว่าตอนเมือบ้านนะ ย่าเพิ่นให้ถุงผู้ละถุงกับปลาแหลม แล้วก็หากับตัวเก่า <laughs> เริ่มหนาวมาแล้วพี่น้อง ค่ำแล้วก็หนาวๆ แล้วบัดนี้
มันแน่นนะ
หั่นเอาได้บ่
แกะได้
ได้อยู่
พอดี
ข้าวเบือถ้าใส่ตามหลังพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นกินบ่ได้
พอดีมีเท้าครึ่งหนึ่ง นี่ปรุงอีกที พอกินแบบจางๆ คือว่า
แม่น เรากินบ่กินเค็ม ส่วนหลายเพิ่นก็เฮ็ดเองเพิ่นแหละพี่น้อง มันถืกปากเพิ่น แต่ว่าอันนี้แกงแล้วก็เลยว่าเฮ็ดให้เลย
ต้มปลาแกงปลาเฮ็ดกินเองเพิ่น
มันจั่งถืกปาก
เฮากินนะ แต่เฮากินบ่ได้
แม่น เราบ่ได้ใส่หมากเผ็ดเด้
เวลากินนำเฮามันกินบ่ได้ อ่ะ ใส่หน่อยหนึ่งให้เราก่อนเนาะ
แม่น ใส่เลย
ปลาเต็มเลย
ปลาแดก สีแดงห่วยๆ พี่น้อง
ปลาแดกพี่น้องปลาแดก
ปลาแดกเพิ่นก็ลอกเกล็ดอีหยังคักแน่เด้ มันแบบมันสะอาดหั้นนะพี่น้องเพิ่นเฮ็ดก็เพื่อสิได้บ่แม่นง่ายเนาะ
แม่
ใช้เวลาได้พี่น้อง
ใครอยู่เฮ็ดนี่บ่ทันสุกก็มันเป็นเฮ็ดแบบเราเคยกินอยู่กล้าซีมอยู่
แม่น แม่นเด้อ
แนวอื่นบ่กล้าซีม
บ่ได้เบื่อติ
ซีมได้ เคยซีเคยเฮ็ดเนี่ย มีแต่ปะให้มันสุกซะก่อน ซีมหนึ่งตักไว้ให้เราแล้วเราจั่งปรุงมาครับ
แม่น มื้อนี้มาเป็นพ่อครัวมื้อนี้พี่น้อง
ครับ แม่นถ้าเป็นครอบครัวได้มื้อนี้ เข้าครัว
เข้าห้องครัวแล้วมาเฮ็ดกิน ได้แกงเห็ดพี่น้องบ่ฮู้สิกินอิหยัง ซื่อๆอยู่บ่ได้คิดอยากข้าวเลย
แกงเห็ดนั่นล่ะ
เออเราลืมเดี๋ยวพาหมอนี่ตัวนี้
ตอนบ่
<laughs> อัดไว้ก่อนเนาะเพราะว่า
เพราะว่าบ่เห็น
ให้มันพดก่อน แล้วก็สิตักให้เพิ่นจั่งใส่ข้าวเบื่อพี่น้องกับมักเผ็ดเนาะ
นี่
โอ้จะเพิ่นหาอิหยังนะ ได้พดไว้อยู่ดอก พดโดนเติบแล้วพี่น้อง
หมดแล้ว หมดแล้ว
ตักให้แม่เฒ่าเพิ่นก่อนพี่น้องยังบ่ทันใส่หมักเผ็ดเลยเดี๋ยวนี้
ยัง น้ำยังทันยังใสอยู่ เอาหลายป่ะ
เอาหน่อยหนึ่ง พอแล้วมันเอาน้ำมันนำ เฮาก็สิมาใส่ข้าวเบื่อพี่น้องบัดนี้ขาดบ่ได้เนาะ
ของกินผู้เฒ่าพี่น้องเอ้ย
ก็สิแบบนี้เลย <laughs> คือแม่เฒ่าข้ามมันแหละพี่น้องเพื่อสิได้กินกุ้งกับพอแห้ง
โอ้ยตามจนหมุนแล้วนะ
แม่น อันนี้เพิ่นผัดกินหยังกับพิษพี่น้องแต่บ่พิษน่ะคือแห้งมักนะมักแต่ของแบบของป่าพี่น้องแต่ว่าพิษกินลงไปก็ ซื้อไข่เป็ดให้เพิ่น คือสิกินได้อยู่
น้ำก็เป็นบกพี่น้อง
เป็นข้าวเบื่อพี่น้องเฮาใส่น้ำยานางเด้อเนาะ
แม่น นะ น้ำจนบกเพราะว่า เห็ดสองเถื่อเลย
แม่น
ของสั้นก็เอาไปกินแล้ว
<laughs>
เหนียวเลยได้ใส่น้ำใส่นางนะ
แล้วก็ใส่ ผักหอม
ใส่ผักเลย
นี่
นี่ นี่เบอร์นี้แล้วเนาะ
แม่นใส่เบิดเลยล่ะ
อ่ะแต่เอาลนแล้วก็กิน
เฮาใส่แบบนี้เลยเด้อพี่น้อง
เหนียวตึ้งเลย
เหนียวๆเนาะ ดีแล้วน้ำมันเนาะ
โอ้ดีแล้วมีแต่เฮายอไปกินเลยนี่
<laughs> พ่อครัว
ครัวเข้าครัว
เบิ่ง บ่ฮู้รสชาติซ้ำพี่น้องก็เลยว่าให้เพิ่นแกงซื่อๆอยู่ เป็นแนวใดบ่พอปลาแดกบ่จ๊ะพอดีบ่
พอดี
ตักให้เพิ่นแล้วแล้วพี่น้อง
แม่น
เฮาก็มา
ปรุงเพิ่มจักหน่อยหนึ่ง
แม่นใส่ข้าวเบื่อใส่อันหมักเผ็ดพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นน่ะบ่ได้ใส่หยังเลย มีแต่เกลือแป้งนัวกับปลาแดกน้อยเดียว
มีแต่เฮาถ่าข้าวเบื่อสุก
แม่นให้ข้าวเบื่อมันนั่นน่ะก่อนที่อันเยืองทอกเลย <laughs> หอมๆพี่น้อง แกงเห็ดลาวเฮานี่ต้องปลุกปลาแดกเนาะจึงแซ่บ
แม่นชิม
แกงหน่อไม้คือกันพี่น้องปลุกปลาแดกถ้าบ่ได้ใส่ปลาแดกก็บ่แซ่บเป็นแนวใด <laughs> พอดีเนาะ
พอดีพอดีแต่ไว้ก่อน
อัดปลาแดกไว้ก่อนบัดนี้
ตักได้แบบนี้
เรียบร้อย
เปื่อยแล้วล่ะนั่นก็ได้
แม่น
เบื่อ
มีแต่ตักเลยแล้วบัดนี้ปรุงเนาะบัดนี้ ตักเลยฮ้อนบ่
อันได้ดอกได้เยอะ
นี่
พี่น้องแกงเห็ดเฟือง
แกงเห็ดเฟือง
นี่
เอาตัวจูมเนาะพี่น้องบ่แม่นถ้าตัวบ้านนี่ก็
มันบานไว้
แม่นเอามาไว้ในตู้เย็นแล้วก็บ่ได้เฮ็ดกิน ใครแต่ว่ายังอันจูม
ถ้าเฮาไว้อยู่นอกนี่บานมาได้นี่แบบนี้ก็ได้
แม่น
อันนี้เฮาใส่ตู้ไว้
ยามนี้บ่ได้กินแกงเห็ดปวกพี่น้องก็ได้กินแกงเห็ดเฟืองก็หลายๆอย่างเนาะเห็ดอยู่ตลาดหลายพี่น้องซื้อรวมๆกันแฮ่งแซ่บเนาะแกงรวมกัน
เห็ดสองชนิดเด้ออันนี้
แม่นเห็ดบดเนาะทางบ้านเฮาเอิ้นเห็ดบดกับเห็ดเฟือง
เห็ดบดเห็ดบดเห็ดปลาแดกบางคนกินเอิ้น
แม่นอยู่ตามป่าก็มีพี่น้องน้ำยามฝนเนาะ
แม่น
นี่เรียบร้อย กินข้าวพี่น้องบ้าน
ไปกินข้าวนำกันบัดนี้
แม่นมาเด้อพี่น้องกินข้าว
พี่น้องมาเลยกินข้าวนำกัน เมนูเดียวนี่แหละพี่น้องมื้อนี้
หมกเขียดก็มีแต่ว่าบ่ได้อุ่น
มีบ่ บ่อุ่นก็ได้มีบ่
นี่เอาไปกินบ่มันเย็น
ทำนี่แหละ
อืม
ชิมดูหุ่นละใส่บ่มันแซ่บนะ
แซ่บบ่ซีมมันก่อนบ่ได้กินแต่เช้านี่พี่น้องข้าวก็ได้นอนอยู่หนาวค่ำมาแล้วก็
เป็นไง
เอาแซ่บ
แซ่บ
ยังบ่ฮู้ว่า
หุ่นละใส่บ่
ปลามันหาดหนาวลมมามีเนาะ
อืม
อื
มืดมาเลยมันลมมาเลย
บ่อาบน้ำละ หนาวไปเนาะ อาบนี่ไข่ขึ้นเนาะ
อืม ส่วนแต่หน้าร่างแข้งขาเอาละ
ไปกินบ่ อืม บ่กิน พอดีแซ่บอ่ะ ถ้าบ่ได้เป็นไข่ค่ะ
อืม
พอดีค่ะเอาซ้ำนี้เนาะ
แม่
มันบ่ได้บ้า
เช้าก่อนแปลงกินมา <laughs> เอารสชาติเก่านะ
ไปนี่บ่แม่นได้ว่าทานหรอก
โบดนะให้ได้ลุกลุก
คือเขาเพิ่นเบิ่งนาง แบ่งมาให้เพิ่น อากาศเปลี่ยนแปลงพี่น้องเนาะช่วงนี้ก็ เอาไปไกลไปไกลมานำลมเนาะว่าเลยก็
แม่
แบบก่อนหนึ่งก็ไปแบบบ่ได้หยุดพี่น้องก็ไปหันไปนี่ ห่างกายของคนเฮามันก็สิบ่ได้พักผ่อนนะว่าเลยก็
แม่น
แต่ว่าไปพี่น้องบ่ได้เป็นหยังแล้วก็อยากไปหั้นนะแบบมันอยู่ซื่อๆแบบมันก็จักสิว่าแนวใดมันแฮ่งเมื่อย ก็เลยว่าพากันไปแบบบ่ได้หยุดเลย เพิ่นเป็นไข้ยังไปนำ กินยาแล้วก็ไป
ไปจนเศร้า
เนี่ย กินยาแล้วก็ไปนำกัน ไปผู้เดียวก็บ่คัก
บางช่วงเสียงกับผมนี่ไปบางละหมองแล้วแต่
มันแหบเลยเนาะ คมปากพี่น้องกิน แต่น้อยเนาะกินยาบ่ได้เลย จนใหญ่มีแต่ซักเอาส่งอย่างน้อยก็ให้เป็นดุแบบ ไปหาเก็บผักอิหยังขายนำเพิ่น เป็นแทบทุกมื้อ แต่มันตากอันฝนหั้นนะ มันใหญ่มามันก็อาจจะวิดแล้วเนาะถ้าก็เป็น กินพอบ่เมื่อย
อดอดกิน กินแห้งเลย สดตัวห่อนๆได้ จับเศร้าแหกคอไว้ นั่งอยู่
เพิ่นเคยอยู่แบบนี้ล่ะ จะหน่อยก่อนพี่น้องไปค่ะ กูจังสิติดหัว มันลดไข้อะ เย็นๆ เวลาติด นางแผ่นนั่นเอา แกะ
บ่เคยใส่นะ เคยใส่แต่ตัวแบบขาวๆ ธรรมดา
มันก็คักคือกัน เย็น
เย็น
ท้องหอมจอกเจาะ
แกงเห็ด
แกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บเลย มันก็เข้ากัน
แม่น เห็ดกระแดงแห้งคัก เห็ด
แกงแบบธรรมชาติเลยพี่น้อง ใส่แต่ผัก ใส่แต่เห็ด กินให้มันอิ่ม เดี๋ยวหิวตอนดึก มาค่ำจะแล้วเวียก
ย่าน แบบว่าย่านลืมตื่นนะ ตั้งโมงนะแต่ละคืน
บ่ เนี่ย เพิ่นลุกทุกเวลาเลยพี่น้อง ลุกบ่ทันนะ
แบบว่าเสียงเป็นคนที่แบบฮู้เมื่อง่ายนะ เสียงแบบคนตบถ่านแล้วเนี่ยก็บ่ไกลๆ เนี่ยก็ฮู้เมื่อ
ฮู้เมื่อแล้วติ
ตั้งโมงไว้นะ ฮู้เมื่อก่อน
นอนก็นอนบ่คักพี่น้อง ตีงเบิดคืน มันเย็นมันน่ะ มื้อเช้านี้บ่ได้มา เมื่อย มีแต่ซื้อยาแล้วก็ไปนอนอยู่หั่น
มักกินได้ครับอันนี้
หอมเนาะ
บางคนก็บ่มัก เฮาก็มักแบบ ป้า ฮอดเทิงแล้วบาดนี้ ข้างหลัง ลงแล้ว
มันขึ้นไปเก่งเด้
มันบ่มีแนวเพิ่นกินได้
อ้ายเก่งเพิ่นกินก่อนพี่น้องน้อยหนึ่ง อิ่มละ กินได้บ่หลายซ้ำ หนักหัว กินให้อิ่มๆ นะ แฮงนอนบ่เต็มอิ่มซ้ำพี่น้อง <laughs> ลุกเบิ่งถ่านเบิดคืนเพิ่นก็ได้ ลุกจอบเบิ่งถ่านเนาะ
3-4 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงลุกเทิงเทื่อหนึ่ง
แม่น ถ้าปล่อยให้มันลุกะพี่น้อง คือแบบ โอ้ย บ่เป็นตาเอาเลยถ่านกะ
เบิดคืน
<laughs> FC เพิ่นคอมเมนต์ว่า ให้ขวดไวๆ พี่น้องจั่งได้ขาย <laughs> หากะเผาเด้อพี่น้อง หากะเผาได้ 2 คืนเนาะ บางท่านเพิ่นก็อาจจะบ่ฮู้ ต้องประมาณ 3-4 คืนพู้นแหละพี่น้อง ถ้าเตาใหญ่แหน่น้อยหนึ่งก็หลายคืนอยู่ เพราะว่าเฮาปล่อยค่อยหั้นนะ ไม้มันก็เป็นไม้ห้าวเนาะ ถ้าปล่อยไวหลายก็มุ่นพี่น้อง ถ่านก็บ่เป็นตาเอาเลย เฮาก็ได้ 2 คืนนี้ 3 คืนนี้
ของเพิ่นก็เป็นเท่าใดคืนพุ้นนะ
แม่น เป็นเท่าใดคืนเพิ่นจั่งควัด
ถ้าเฮาอยากได้นั่นก็เร่งเอาได้อยู่ แต่ว่ามันหักโตใหม่ โตบ่ใหม่ โตเป็นขี้เถ้า
มันกายเด้เนาะ เฮาปล่อยไฟแฮงกะ
แต่ว่าได้ไว
ถ้าไม้น้อยอันนั้นแฮงมุ่นพี่น้อง ถ้าเฮาปล่อยไวนะ ไม้น้อยแฮงมุ่น เพิ่นเคยแนวนี้เบิ่งนะพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้กินเด้ แนวเพิ่นบ่มัก
บ่มี
แนวเพิ่นมักนะ โอ้ย อาหารการกิน <laughs> เห็ดนี่เพิ่นบ่ได้กินเด้
เอาข้าวล้าๆ อันนี้ไว้ ย่างไว้เลย เพิ่นฮู้ว่าบ่มีแนวเพิ่นกิน
แม่น กินแกงเห็ดพี่น้อง มื้อนี้อ้ายเก่งเพิ่นแกงเนาะ ก็แซ่บ แต่ว่าปากเฮามันบ่ฮู้รสชาติเลย <laughs> ก็เลยอันซื่อๆ อยู่ ฮ้อนๆ เนาะ เพิ่นฮ้องหา กินให้อิ่ม เสียงแม่ตู้เพิ่นเบิ่งหนังหวดๆ อยู่ <laughs> มีแต่เฮาสิล้างแข้งล้างขาเอาพี่น้อง บ่ได้อาบน้ำเนาะ เพราะว่าแฮงสิเป็นไข้ตื่มเลยเนาะ ถ้าอาบนะ ให้เพิ่นกินข้าวก่อนพี่น้อง จั่งสิพากันไปเนาะ กินแกงเห็ดมื้อนี้ เฮาก็สิพากันเตรียมออกไปนอกพุ้นละพี่น้อง พอดีมาก็สากแบตสากอิหยังไว้ก่อนเนาะ พากันไป โอ้ หมากหุ่งก็ได้ <laughs> บ่ได้เบ็ดตำพี่น้อง มันสุกสองหน่วยแล้ว แต่ละต้นนะ ต้นละหน่วยสองหน่วยเนาะ แต่บ่อยากงามปานใด รถก็จอดอยู่นี่แหละพี่น้อง เฮาก็สิพากันออกไปนอก ยามกลางคืนก็ไคแต่มีไฟหลายหม่องเนาะ เป็นไฟโซลาร์เซลล์ ทางนี้ก็พอได้หุ่งพี่น้อง ทางนี้ก็มี เพราะว่าทางใกล้ป่าก็เลยว่าไต้หลายๆ ดอกแหน่พี่น้อง พอได้สะดวกสบายเนาะ ทางนอกกะทางอ้ายเพิ่นกะคาเวียกแหน่พี่น้อง ช่วงนี้กะบ่ได้มาเตาถ่านเลย มีแต่แก่ไม้แหน่ แก่ไม้ให้แม่ตู้คำ แก่ไม้ให้ไผแหน่พี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้อ้ายเก่งเพิ่นกะบ่ว่างปานใดพี่น้อง น้องราตรีบ่สบาย แล้วกะเพิ่นหดถ่านเฮ็ดอิหยังผู้เดียวหั้นนะ ก็เลยว่าอยู่เผาถ่าน เพิ่นกะขนไม้มาเฮือนพุ้นแหละพี่น้อง ถ้าอาการดีขึ้นว่าสิพากันไปอยู่พี่น้อง แต่ตอนนี้ก็พักผ่อนก่อน <laughs> ไปดุหลายพี่น้องเอ้ย มันก็เฮ็ดให้เฮาบ่สบาย ໜ້າກະໂຊມເບິດເລີຍພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ລ້າງໜ້າແຕ່ເຊົ້າໆພຸ້ນແຫຼະເນາະ ພາກັນຫາກັນມາເຮືອນ ອາບນ້ຳກະບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງ ມີແຕ່ຊິລ້າງຕົນລ້າງໂຕເອົາ. <laughs> ອາກາດມັນເຢັນເນາະ ເລີ່ມອັນຊ່ຳນີ້ນະແຮງໜາວພີ່ນ້ອງ ທັງໜາວທັງສັ່ນເນາະໃນໂຕນະ ມີແຕ່ຊິຕິດຫົວເອົາແລ້ວພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ໄຂ້ມັນລົດເນາະ. ມັນກະຊ່ວງຍາມກາງຄືນນີ້ມັນແຮງຊິແຮງກວ່າຍາມເວັນພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າອາກາດມັນເຢັນມັນໜາວຫັ້ນນະ ມັນກະຊິນານລົດ ໄປແລ້ວກະນອນພີ່ນ້ອງ ໜັກຕົນໜັກໂຕ. ພາກັນມາເຮັດກິນ ພາເພິ່ນມາກິນເຂົ້າພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າແນວຢູ່ແນວກິນກະຊື້ມາໄວ້ຢູ່ເຮືອນພີ້ແຫຼະ ແລ້ວກະໄປຕະຫຼາດມື້ກ່ອນໆພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຊື້ໄຂ່ໃຫ້ແມ່ຕູ້ເພິ່ນແດ່ ຈັກໜ່ວຍແຫຼະ ບໍ່ໄດ້ຊື້ເປັນແຕະເນາະ ເພິ່ນເຮັດຖົງຢາງຂາຍເປັນຖົງຢາງ ໄຂ່ເປັດພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນກະກິນຫຍັງກະຍາກ ກິນໜູກິນຫຍັງກະບໍ່ໄດ້ ເພິ່ນຢາກເນາະ ກິນແລ້ວກະເຈັບພີ່ນ້ອງ ມື້ນັ້ນກະປວດໂຕເພິ່ນວ່າ ແບບແຕ່ເກົ່ານະເພິ່ນໄປກວດເນາະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນກະບໍ່ຢາກໃຫ້ກິນສັດປ່າ ສັດມີປີກ ເພິ່ນວ່າ ໄປຫາໝໍແຕ່ຊ່ວງນ້ອງລາຕີຍັງນ້ອຍພຸ້ນແຫຼະ ເພິ່ນເປັນມາດົນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ມີແຕ່ລະວັງອາຫານການກິນ ຄືປາແດກອີ່ຫຍັງນີ້ກະບໍ່ໄດ້ກິນເນາະ ເຂົ້າເບືອນີ້ກິນແລ້ວກະຜິດ ຄະລຳເອົາ ເພິ່ນກະໄດ້. ໂດຍ ມີແຕ່ວ່າຈັ່ງໃດກໍຊິພາກັນອອກໄປນອກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຊິໄປລ້າງຕົນລ້າງໂຕກ່ອນເນາະ ບາດນີ້ກໍໄດ້ມາກິນເຂົ້າ ກິນເຂົ້າກໍໄດ້ໜ້ອຍດຽວພີ່ນ້ອງ ກິນບໍ່ລົງ <laughs> ຂົມປາກເນາະ. ໂດຍ ມີແຕ່ວ່າຄລິບນີ້ຊິຂໍລາໄປກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ ຖ້າພົບພໍ້ຄລິບໜ້າ. ໂດຍ ຈາກຄລິບນີ້ຂໍລາໄປແລ້ວເນາະ ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ.